จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ส่งผลให้ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันหาแนวทางปฏิบัติ ปรับปรุง และรับมือกับการระบาดของโรคใหม่ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านท่าน้ำมีความตื่นตัวในการปรับปรุง รูปแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการเพื่อรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของโรงเรียน ตั้งแต่ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง รวมถึงชุมชนข้างเคียง หรือหน่วยงานจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จากการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนพัฒนาคุณภาพตนเอง ที เอส คิว พี สอง และมหาวิทยาลัยทักษิณ จากการเข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณธรรมเพื่อความเป็นเลิศทางภาษา ทำให้โรงเรียนบ้านท่าน้ำสามารถผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากมาได้ จากการร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ในครั้งนั้น ได้ส่งผลโดยตรงมายังการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ใช้ความรู้ในด้านการสร้างสื่อ และจัดรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ จากการพัฒนาตนเองในช่วงการแพร่ระบาด นำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนปกติ ทำให้เกิดผลโดยตรงต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน และเป็นการเตรียมความพร้อม รับสถานการณ์ในภายภาคหน้า เมื่อวิกฤตการณ์รอบใหม่มาถึงในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านท่าน้ำจึงมีความพร้อมในการรับมือต่อสถานการณ์เป็นอย่างดี คณะครูบุคลากรและนักเรียน มีความทันต่อเหตุการณ์ และปรับตัว เพื่อปรับรูปแบบการเรียนการสอนได้อย่างรวดเร็ว ผ่านการประสานงานทางช่องทางต่างๆ และปรับปรุงเนื้อหาบทเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ การเลือกรูปแบบวิธีการสอนออนไลน์ของครู ที่มีการเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อนักเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ การสร้างกลุ่ม ไลน์ หรือ Messenger การใช้รูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านโปรแกรมต่างๆ เช่น Google Meet ไลน์ Meeting การสร้างสื่อเพื่อให้นักเรียนได้ค้นคว้าออนไลน์ได้ทุกเวลา ทาง YouTube TikTok เป็นต้น รวมไปถึงการพัฒนาการวัดและประเมินผลทางช่องทางออนไลน์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านท่าน้ำ ดำเนินการจัดกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษา มีการบริหารจัดการ การนิเทศ ผ่านนวัตกรรมการพัฒนา การบริหารจัดการคุณภาพงานนิเทศภายในสถานศึกษา ด้วยรูปแบบท่าน้ำสมาร์ทโมเดล การนิเทศรูปแบบการเสริมพลัง แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งเป็นรูปแบบการนิเทศที่เหมาะสมกับทิศทางการนิเทศการสอนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มุ่งเน้นการนิเทศภายในโรงเรียน โดยบุคลากรในโรงเรียนร่วมกันปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอนที่มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะที่จำเป็น ตลอดจนเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ โดยใช้ สาม กระบวนการคือ หนึ่ง ด้านการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการพัฒนาโรงเรียน สอง ด้านโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนเน้นการเรียนการสอนโดยการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการปฏิบัติจริง สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนได้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ และตามความสามารถของตนเอง สาม ด้านคุณภาพการศึกษา เน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นไปยังคุณภาพผู้เรียน ทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ ให้เกิดทักษะความรู้และทักษะอาชีพ นอกจากนี้ เน้นการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยผู้บริหารโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้สูงขึ้น จากกรอบแนวคิดการบริหารจัดการด้วยรูปแบบท่าน้ำสมาร์ทโมเดล สามารถอธิบายได้ดังนี้ หนึ่ง ที เทคโนโลยี มีการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ให้ทันต่อการพัฒนาตามยุคสมัยการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาไร้พรมแดน ใช้เทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสาร วางแผนการปฏิบัติงาน จัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น การประชุมคณะกรรมการการสถานศึกษา ประชุมพบปะผู้ปกครอง ชุมชน สอง เอช อ่อนน้อมถ่อมตน ครู บุคลากร และผู้เรียน มีกิริยามารยาทที่อ่อนน้อมถ่อมตน ตามหลักศาสนาที่นับถือ โรงเรียนให้ความสำคัญในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม มีการจัดการอบรมคุณธรรมทุกๆวันจันทร์ และได้สอดแทรกเรื่องคุณธรรมจริยธรรมทุกกลุ่มสาระ สาม เอ ยึดมั่นตามอุดมการณ์ มีการยึดมั่นหลักทฤษฎีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการปฏิบัติงานสามห่วง ความพอประมาณ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความมีเหตุผล คำนึงถึงความคาดหวัง มีความรอบคอบ และมีภูมิคุ้มกันที่ดี เตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบในสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้และไกล และสองเงื่อนไขความรู้ สี่ เอ็น เครือข่ายและการร่วมมือ มีการสร้างเครือข่ายและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ แลกเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ ทั้งนี้มีการสร้างเครือข่ายกับสถานศึกษาภายนอกสังกัด ห้า เอ การยอมรับ โรงเรียนมีการยอมรับในสภาพความเป็นจริงของโรงเรียน มีการวางแผนพัฒนาและยกระดับจุดเด่นให้สูงขึ้น อีกทั้งมีการปรับปรุงแก้ไขจุดด้อยในเรื่องต่างๆให้ดีขึ้น หก เอ็ม เมตตากรุณา ครูบุคลากรทางการศึกษา มีการถ่ายทอดความรู้โดยมอบความรัก ความเมตตา ความเอาใจใส่ลูกศิษย์ นอกจากนี้ยังให้ความรู้ แปด กลุ่มสาระ สาม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแล้ว ครูยังฝึกทักษะอาชีพ ทักษะการใช้ชีวิตในสังคม ให้ความช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาแก่ลูกศิษย์ที่ได้รับความเดือดร้อนในสถานการณ์ต่างๆ เจ็ด เอส ความพอเพียง มีการยกระดับคุณภาพในการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักพอประมาณในความเป็นอยู่ การใช้จ่ายอย่างเหมาะสมกับฐานะไม่ฟุ่มเฟือย พึ่งพึ่งตนเอง ความคิดรอบคอบ แบ่งปัน ประหยัด อดออม การใช้ชีวิตไม่ประมาทด้วยการใช้ความรู้คู่คุณธรรม เพื่อให้เกิดการพึ่งพาและเผื่อแผ่ไปถึงสังคม โดยมีครูบุคลากรทางการศึกษาเป็นแบบอย่าง ครูมีจิตวิญญาณตระหนักในหน้าที่ แปด เอ็ม แบบอย่างที่ดี ครูโรงเรียนบ้านท่าน้ำ เป็นครูมืออาชีพ มีจิตสำนึก ตระหนักในหน้าที่ในจิตวิญญาณความเป็นครู เก้า เอ กิจกรรมการเรียนการสอน ครูทำหน้าที่วิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดหาสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อผู้เรียน สิบ อาร์ ความสัมพันธ์ โรงเรียนสร้างเครือข่ายระหว่างครู ผู้เรียน กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สิบเอ็ด ที การทำงานเป็นทีม โรงเรียนบ้านท่าน้ำ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยความร่วมมือจากผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน มีการประชุมวางแผนโดยผ่าน Google Meet ส่งผลให้โรงเรียนบ้านท่าน้ำได้นำรูปแบบการนิเทศ แบบเสริมพลัง แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งเป็นกระบวนการที่มีส่วนร่วมของทุกคนในการพัฒนาตน พัฒนางานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ทั้งนี้ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร รวมไปถึงนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าน้ำ จะร่วมมือเพื่อก้าวผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไปด้วยกัน ด้วยความร่วมมือร่วมใจและการไม่หยุดที่จะพัฒนาขีดความสามารถในการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนต่อสถานการณ์ต่างๆในอนาคตต่อไป